สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ วันนี้เราได้อันนี้มากระดูกหมู ลูกสาวอยากกิน กระดูกหมู กระดูกซี่โครงหมู อยากกินย่างกระดูกซี่โครงหมูค่ะนะ ลูกสาว ก็เอามาล้างก่อน ล้างแล้วก็สิเอาไปหมักนะคะ จะให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็ได้อันนี้มา มันหมู มันหมู มันหมูก็สิเจียวเอาน้ำมันมัน จะเจียวเอาน้ำมันหมูนะคะ นี่เราได้มันหมูมา สิเอามาเจียวนะคะ จะเอามาเจียวเอาน้ำมันหมูแล้วก็ นี่จะเป็นกากหมู แต่ว่าต้องหมักก่อน หมักสักหน่อย กัน นี่ก็ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน วางให้มันสะเด็ดน้ำก่อน แล้วไปหมัก เอาไปหมักกระดูกหมูกันเลย ไปหมักกันเลย อันนี้สามเกลอ กระเทียม รากผักชี พริกไทย โอ้ย ยุง ยุงเยอะๆ น้ำตาล เดี๋ยว เอ้ย ผงนัว เดี๋ยวเทเครื่องปรุงลงก่อน ค่อยใส่ถุงมือ อิหยัง ซีอิ๊วขาว บ่ใส่ซอสมะเขือเทศ เอ้ย ซอสฝาเขียวนะ พอไปย่างแล้วมันดำ ลูกสาวบ่มัก รสดีค่ะ ก็ตัดน้ำตาลแหน่จักหน่อย หน่อยเดียว พอ แค่นี้แหละ สูตรใครสูตรมัน สูตรฉันต่างหาก คลุกเลยจ้า โอ้ย กระดูกหมูแทงมือ เนี่ย แค่นี้ละจ้ะ แล้วทีนี้ก็หมักไว้ซะก่อน หมักไว้แล้วเราก็เอา ถ้าเวลาจะกินก็เอามาย่าง หมักซะก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็น ซีลไว้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆ ยังไม่มีใครกินตอนนี้ ปุ๊บ ซีลไว้เลย อีกรอบหนึ่ง นี่ อย่างนี้นะคะ ซีลแล้วก็ไปใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินก็เอามาย่าง ย่างบ่ได้ก่อเตานะคะ <laughs> ย่างตู้อบจ้า เสร็จแล้วหมักหมู เดี๋ยวรอทำหมูกรอบ เอ้ย ไม่ใช่ แคบหมู แคบหมู เดี๋ยวทำแคบหมูกัน นี่ มันหมู ทำแคบหมู หมักแค่รสดีก็พอ ไม่ต้องใส่อย่างอื่น รสดีกับเกลือ เกลือนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ครั้งแรกเด้อนี่ สิบอกให้ เฮ็ดแคบหมูเนี่ย จะหมูหรือจะจ่า ก็ลองดู จะหมูหรือจะจ่า น่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวไปทอดกันเลย ปุ๊บ มาลองกันเลยจ้า เขาเจ้าว่าบ่ให้ใส่น้ำมัน เอ้ย ใส่น้ำ น้ำมัน บ่ให้ใส่น้ำมัน เดี๋ยวมันมันสิออกเอง ลองเบิ่งนะคะ ลองเบิ่ง รอสักพักหนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ ว้าย คือเป็นจั่งซี้ มันคือบ่ออก คือไหม้ คือไหม้ล่ะคะ ใส่น้ำมันเหยาะลงไปบ้าง โอ้ย ผู้ใดเคยเฮ็ดกรุณาบอกแหน่จ้า ว่าเฮ็ดจั่งใด ปิดแล้วจ้า ไหม้เฉย แต่ใน Google เขาบอกว่าบ่ต้องใส่น้ำมันเนาะ เขาก็ใส่น้ำมันไหม้จ้า ปรากฏว่าไหม้จ้า ต้องมีน้ำมันแหน่จักหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกรอบนึงนะคะ แตกปูปี้ปูปี้อยู่จั่งใดจั่งสิกล้าเปิดหม้อบัดนี้เด้อ เอ้ย คิดผิดคิดถูกเนาะ เอามาทำนี่เนาะ บ่กล้าเปิดค่ะ มันแตกค่ะ แล้วหมูกรอบสาวยโสมันแม่นบ่เนี่ย <laughs> ปรากฏว่ามันไม่กรอบนะจ๊ะ มันชิ้นใหญ่เกินไป เทิงไหม้ เทิงกรอบ เทิงเหนียว ครบสูตรเลยจ้า ครั้งแรกของสาวยโส คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย